บ้านไหนกำลังมาหาคาซีให้ลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง12ขวบซื้อตัวเดียวจบเลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้ยจนลูกโตแล้วเลิกหน้าคาซีไปเลยแถมที่สําคัญยังสามารถหมุนได้360องศาบอกเลยค่ะตัวเดียวจบใช้งานสะดวกจังค่ะไปดูกัน นนะะวันนี้มี่แอจะมาแชร์เทคนิคนะคะาเทคนิคฝึกลูกนั่งคาซีทแล้วก็จะมารีวิวคาซีทอะพาร์โบรุ่นยูนิค360องศาด้วยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าคาซีทมีความจําเป็นมากๆในการที่จะให้ลูกเดินทางโดยรถยนต์เพราะว่าหนึ่งเลยลดโอกาสที่จะเกิดอันตรายรุนแรงกับลูกได้นะคะแล้วก็ที่2อคือทําให้เราสะดวกสบายค่ะเราต้องเดินทางกับเขาตามลำพังเพราะว่าเมื่อไรที่เราเดินทางเนี่ยเราลูกต้องนั่งไปกับเราถ้าเกิดว่าเขาไม่นั่งคาซีทโอกาสที่เขาจะปีนไปปีนมาหรือว่าจะทําให้เกิดอุบัติเหตุุรรนแง ฉะนั้นเราคาซีมีความจําเป็นมากๆในการที่จะให้ลูกนัง่งแต่การจะให้ลูกนัง่งเราก็จำเป็นจะต้องฝึกเขานะคะมีไอ้ก็เลยจะมาแชร์5เทคนิคในการฝึกลูกนั่งคาซีะข้อ1นะคะคือเริ่มให้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ถ้าเกิดเรายิ่งเริ่มเร็วนะคะยิ่งดีถ้าเกิดเป็นไปได้เริ่มตั้งแต่เขาออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะแต่ขอที่2นะคะทุกครั้งที่จะออกเดินทางนะคะให้เราเตรียมตัวลูกให้พร้อมเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาจะต้องเดินทางไกลยไ่ยให้เขาทานนมให้อิ่มนะคะจับเรือให้เรียบร้อยเตรียมแพมเพิร์ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้รู้สึกสบายตัวที่สุดค่ะ,คะเพื่อให้เขาสามารถนั่งบรคาซีได้อย่างสบายต่อแม่นะคะข้อที่3ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกร้องแล้วเราเช็คลิสต์หมดแล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วลูกก็ยังร้องทงาไงดีนะคะบอกเลยค่ะว่าอดทนเท่านั้นนะคะอดทนในที่นี้ก็คือเราใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจทางอื่น,นะค่ะพาเขาร้องเพลงพาเต้นพาทากิจก,กรรมเล่านนิทานชวนดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะมีโมบายมาแขวนนี่ของเล่นที่เขาเล่นระหว่างที่เขานั่งบนคาซีก็จะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายนะคะแล้วต่อมาคือข้อที่4ค่ะคือการฝึกินในค่ะเมื่อไหร่ที่รถวิ่งเขาจะต้องนั่งบนคาซีเท่านั้นแล้วเขาจะ ออกมาจากคาซีได้ก็ต่อเมื่อรถหยุดแล้วนะคะเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเขาร้องมากแม่เราต้องการให้เขาออกมาพักให้เราหยุดรถก่อนนะคะแล้วเราค่อยพาเขาออกมาเดินเพื่อให้เขาทำความเข้าใจปฏิบัติต่อได้แล้วเขาก็จะให้ความรุ่มมือได้มากขึ้นนะคะและข้อสุดท้ายค่ะก็คือการเลือกคาซีที่เหมาะสมคาซีที่เหมาะสมมีความสําคัญไม่แพ้กันเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะคาซีจะต้องนั่งสบายรองรับกับสีระนะคะกระจายความร้อนได้ดีไม่อับชื้นไม่ทําให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวนะคะวันนี้นะคะมีอันก็เลยจะมารีวิวคาซีอัพพาโมรุ่นยู รุ่นนี้3และ4อง,งศานะคะซึ่งรุ่นนี้มีแอนได้มาจาก เราคลิ้งคลิปไทยแลนด์นั่นเองนะคะพอดีว่าเคยงดาตอนนี้เริ่มตัวโตขึ้นนะคะก่อนอันนี้มีแอ้ก็ใช้คาซีที่เป็นกระเช้าเนาะพอเขาเริ่มตัวโตขึ้นมีแอ้ก็เริ่มมองหาคาซีที่เหมาะกับขนาดของเขาที่ใหญ่ขึ้นนะคะมีแอ้ก็มาเจอรุ่นนี้ค่ะรุ่นอัพพามอยูนิซ่ารอคสุดันสอันนี้ก็คือเขาเป็นแบรนด์อังกฤษนะคะได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับยูโรวัสดุของเขาใช้เทียบเข้ากับหมวกกันน็อกที่ใช้กับนักแข่งนะคะนักแข่งรถสามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงอายุ12ขวบนแล้วบะพราะดดับไ้ฉ ระดับรับน้ำหนักได้สูงสุด36กิโลกร,รมัมบอกเลยว่าซื้อตัวเดียวคือจบไม่ต้องซื้อเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะคะฟังก์ชันที่มีแอนโดนแล้วก็ชอบมากที่สุดเลยนะคะคือมันสามารถหมุนได้360องศานะคะกลายเป็นว่าเราสามารถอุ้มเขาออกจากรถแล้วก็พาเขาขึ้นรถได้ง่ายมากแล้วก็สะดวกมากนะคะแล้วก็สามารถล็อกได้ทั้งหมด4 นะคะคเวลาที่เราจะพาให้ลูกนัง่งหันหน้าเข้าเราก็สามารถหมุนเข้าได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดจะหันหน้าออกก็สามารถหมุนพันคาซีได้เลยไม่ต้องถอดเพื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ,ะและนอกจากนี้นะคะตัวเบาเขาสามารถปรับเอ็นได้สูงสุด165องศามีเข็มขัดนิรภัย5ทิศทางนะคะช่วยให้เกิดความปลอดภยัยแล้วก็กระชับกับตัวลูกและในเข็มขัดก็ยังมีระบบบีเปียวบัคโคทก็คือเป็นมีเสียงเตือนแจ้งนะคะเตือนว่าเราล็อกเรียบร้อยหรือย,อยัง เพื่อให้เรารู้ว่าโอเคฉันล็อกเข้าเรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนส่วนพื้นบอกมีความนุ่มนะคะรองรับสรีดาแล้วก็มีเบาะที่ตั้งแต่แรกแรกเกิดน,นะคะเมื่อไหร่ที่เขาลูกเริ่มโตแล้วก็ถอด ตรงรองสีษาออกค่ะแล้ถ้าเกิดเอาบอะที่รองด้านล่างออกก็จะสามารถใช้เป็นคาซีสําหรับเด็กโตถ้าเกิดบ้านไหนกาลังมองหาคาซีที่ตอบโจทย์ใช้และคุ้มค่าซื้อตัวเดียวจบใช้กันยาวๆลองดูรุ่นนี้ดูนะคะอาคาโมรุ่นยูนิคสามร้อยหกสิบองศานะคะใครสนใจสามารถติดต่อไปที่เพจล็อกกี้คิดไทยแลนด์ก็วันนี้นะคะแอนก็มาแชร์เทคนิคแล้วก็มารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย Thank you